สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน พาพิเศษออกเที่ยวรับลมนะคะ ลมเย็นๆสายๆหน่อยนะคะ แดดออกแล้วนะ อากาศกำลังดีนะคะ พาออกเที่ยวนอกบ้าน <laughs> ตอนนี้น้องไม่ได้กินยาแก้หวัดแล้วนะคะ ตาก็เริ่มโตแล้ว เพราะว่าช่วงที่น้องกินยาแก้หวัดอะน้องจะดูสลึมสลือเหมือนง่วงๆนะคะ ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วไม่ได้กินแล้วนะคะ วิเศษเก่งมากๆเลย ชีวิตเขาสู้มากเลยนะคะ ตอนที่แม่เกียงลงคลิปเกี่ยวกับแม่เกียงดูแลน้องเกี่ยวกับใช้ยาดูแลน้องนะคะ คืออย่างนี้นะคะแม่เกียงเนี่ยจะมียาสามัญประจำบ้านไว้นะคะ เพื่อดูแลน้องๆในเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ แม่เกียงอยู่ไกลโรงพยาบาลอยู่ไกลหมอนะคะ และไม่มีรถนะคะแม่เกียงต้องมียาสามัญประจำบ้าน แล้วก็ดูแลน้องๆเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าแม่เกียงดูอาการของน้องๆนะคะ ว่าอันไหนจะรักษาหายหรือไม่หายนะคะ อันไหนน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวนะคะ ถ้าเคสที่น่ากลัวเนี่ยถ้าน้องคนไหนที่เป็นแบบน่ากลัวมากๆเนี่ยแม่เกียงต้องหาหมอนะคะ ไม่ใช่ว่าแม่เกียงจะมาดูแลเองนะแม่เกียงต้องเอาหาหมอนะคะ อย่างเช่นโอเลี้ยงนะคะ โอเลี้ยงเนี่ยผอมผิดปกติดูเขาแปลกๆนะคะแม่เกียงพาหาหมอเลยนะคะ แต่ว่าอาการเป็นหวัดของน้องๆเนี่ยตามที่แม่เกียงตอนอยู่กรุงเทพอ่ะหมอบอกว่าให้ยามากินแล้วก็กลับบ้านได้ตอนอยู่กรุงเทพนะ ทีเนี้ย แม่เกียงก็มาอยู่ที่นี่แม่เกียงก็ต้องมียาสามัญประจำบ้าน เช่น ยาก้างปลา แล้วก็ ยาตัวนี้ค่ะแม่เกียงอ่านชื่อไม่ออกเนาะแต่เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ ที่หมอที่กรุงเทพเคยจ่ายแม่ไว้ แล้วแม่ก็เอามาซื้อที่ ร้าน ขายยาสัตว์ที่แถวบ้านแม่เกียงที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ มาซื้อไว้นะคะ แล้วก็มีออฟซ่าแล้วก็มีเทอราเมซินป้ายตานะคะ จะมีแบบนี้นะคะ ไว้ที่บ้านติดบ้านไว้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่า ตอนอยู่กรุงเทพเนี่ยหมอก็ใช้ยาคล้ายๆยาพวกนี้นะคะ แล้วก็รักษาน้องนะคะแม่เกียงก็เอามารักษาน้องเวลาน้องเป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รักษาใช้ยาปฏิชีวนะ สามัญประจำบ้านพวกนี้ไว้นะคะ มันจะได้แบบว่าเราไม่ต้องขนลูกไป หาหมอทีก็ลำบากไกลนะคะ คือที่แม่เกียงตัดสินใจดูแลน้องเองเนี่ย แม่เกียงดูอาการน้องด้วยนะคะ ดู ตามสภาพน้องไม่ใช่ว่าน้องแย่จนแบบหายใจไม่ออกจนแบบว่า ไม่ไหวแล้วก็ยังดูแลเองไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่เกียงดูอาการของน้องเบื้องต้นก่อนนะคะ น้องเป็นยังไงแบบไหนนะคะ ดูน้องไหวไหมน้องกินข้าวได้ไหมน้อง ยังสู้ไหมนะคะ เพราะว่าน้องกินข้าวได้ น้องยังเดินได้ แต่ว่าน้องยังมีจามมีหวัดอะไรอย่างเงี้ยตามอย่างเงี้ยแม่เกียงก็ไม่เอาไปหาหมอเพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพแม่เกียงก็ดูแลเองนะคะถ้าเป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆแม่เกียงก็ดูแลเองเหมือนกันนะคะตอนอยู่กรุงเทพนะมาอยู่ที่นี่แม่เกียงก็ต้องดูแลเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไกลโรงพยาบาลเนาะแล้วก็บางอย่างถ้าไม่จำเป็นน่ะแม่เกียงก็ไม่อยากจะขนลูกไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ต้องดูแลเองเบื้องต้นนะคะ ก็ FC บางท่านอาจจะ ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นท่านใหม่ๆที่เข้ามานะคะ คิดว่าแม่เกียงจะทำให้น้องเป็นอันตรายนะคะ ไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าแม่เกียงดูอาการน้องก่อนนะ ไม่ใช่ว่าจะซีซัวหรือจะแบบ ทำแบบมั่วๆทำแบบไม่มีอะไรเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแม่เกียงดูอาการน้องก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจดูแลเองนะคะ อย่างตาของน้องเนี่ยแม่เกียงเชื่อว่าน้องเกียงรักษาได้นะคะ น้องเป็นแบบนี้ป้ายตาล้างตาก็หายนะคะ มี FC หลายๆท่านส่ง ไลน์มาให้แม่ดูการรักษาตาน้องอยู่นะคะ เขาเคยทำกันแบบนั้นแล้วเขาก็ดีขึ้นแม่เกียงก็ทำตามนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องหอบลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ FC สบายใจได้นะคะแม่เกียงดูอาการน้องอยู่นะ มาดูข้าวใหม่กินข้าวกันนะคะ
หม่ำข้าวเสร็จแล้วอร่อยจังเลย <laughs> อร่อยจังเลยแม่ แม่อุ้มหม่ำข้าวอร่อยจังเลยอ่ะลูก คนเก่งของแม่ลูกชายล่าของแม่เนี่ย หม่ำข้าวอร่อยหมดไปซองครึ่งเลยนะคะวันนี้หิว วันนี้กินเยอะมากเลยอร่อยจริงๆอาหารยี่ห้อนี้อร่อยมากๆเลยนะคะเนี่ย ข้าวใหม่กินไปซองครึ่งเลยวันนี้ อร่อยมากเลยเหรอลูก โอ้ยอร่อยมากเลยนะแม่ อร่อยมากๆเลยโอ้โหเลียปากใหญ่เลย อร่อยอร่อยดูดูดู <laughs> เลียปาก <laughs> ลูกชายล่า รักมากเลยนะ รักเหมือนกันหมดนะลูก ลูกแม่ทั้งหมดแม่รักหมดเลย รักหนูรักพี่ข้าวสวย รักพิเศษ รักเด็กๆในบ้านทั้งหมดเลยนะ มันเก่งของแม่นะลูกนะ หม่ำข้าวเยอะจะได้แข็งแรงนะครับลูก ไหม จะได้เดินเก่งๆไงครับลูก ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับลูกโอ้เดี๋ยวแม่ไปเอาพี่ข้าวสวยมาหม่ำก่อนนะ หนูหม่ำแล้ววิเศษหม่ำแล้ววิเศษออกเที่ยวแล้ว ข้าวใหม่หม่ำแล้ว ใหม่ออกเที่ยวไหมออกเที่ยวไหมครับ ออกเที่ยวไหมลูก แม่พาเที่ยวนะครับลูก แม่พาหนูเที่ยวนะ พาลูกชายแม่เที่ยวนะครับลูก เก่ง เก่งของเรา เอาแต่ใจนะคะเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองมากเลยนะ ทั้งข้าวสวยและข้าวใหม่เอาแต่ใจตัวเองมาก เวลาจะออกจากประตูนะคะเขาจะพังประตูเลยนะคะเขาใช้ตัวกระแทกกระแทกใส่ประตูเลยนะคะข้าวใหม่ เขาร้ายมาก เอาแต่ใจมาก รู้ว่าแม่รักเนี่ย พิเศษพิเศษนอนพิเศษนอน วิเศษนอน ดูวิเศษนอนวิเศษหม่ำแล้ว หม่ำแล้ววิเศษนอนเปนะ หม่ำแล้ววิเศษนอนเปเก่งจังเลยเนี่ยเก่งจัง เนี่ยค่ะเด็กๆกินยี่ห้อนี้นะคะเนี่ย แม่เกียงก็ เป็นคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะรีวิวสินค้าใครไม่ได้แน่ๆเลยนะคะเพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะก็ FC อ่านเอาแล้วกันนะคะไปหาซื้อได้ตาม ทุกที่นะคะ Shopee Lazada หรือ TikTok หรือตามร้านค้าทั่วไปน่าจะมีขายหมดเลยนะคะ ก็สินค้าดีมากๆเลยนะคะ ก็ทาง ท่านที่ส่งมาให้เนี่ย ท่าน ได้รู้จักกับเจ้าของบริษัทนี้นะคะแล้วท่านก็ได้ซื้อมาให้แม่เกียงเยอะแยะเลยนะคะให้กับเด็กๆได้กินกันนะคะอร่อยมากเลยนะคะ FC ทุกท่านก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะ มีหลายรสเลยนะคะแม่เกียงตอนนี้แม่เกียงให้เด็กกินรสนี้ก่อนนะคะ ข้าวใหม่อร่อยมากวิเศษอร่อยมากข้าวสวยอร่อยมาก นะคะเด็กๆอร่อยกันมากๆเลยนะคะ ข้าวใหม่ก็หม่ำอร่อยมาก <laughs> หม่ำหม่ำหม่ำอร่อยมาก ไป แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ที่ส่งอาหารอร่อยๆมาให้พวกผมนะครับขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs> บนบนบน กินข้าวอิ่มบน เอาแต่ใจเนี่ยเราอะฮะข้าวสวยเนี่ย อุ้มไม่ค่อยได้เลยนะคะบน ไม่ชอบให้อุ้มไม่ชอบให้อุ้ม <laughs> ฟันก็ไม่มี <laughs> เอ้ยทำข้าวอิ่มแล้วอุ้มได้เท่านี้นะ อุ้มข้าวสวยได้เท่านี้นะคะ ข้าวสวยงอแงข้าวสวยเอาแต่ใจ เอาแต่ใจตัวเอง อ่ะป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 ่ะ